เดี๋ยวเราตอนที่เราลงก่อนที่ลงน้องออมนะครับเดี๋ยวก็ไป เราดูไปที่ ทางลงก็ชมภาพแกะสลัก นะครับ เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเขาจะมี ทางลงชมภาพแกะสลักนะครับลงต่ำ นะครับมันก็จะ เดินทางเดินลงไป โอ้โห ครับเดินตาม ไหล่หน้าผานี้ลงไปนะครับมีบันไดลงไป ดูนะตอนนี้ครับสวยครับ มี เมฆครับ ลอยข้างบน นะครับเมฆหวังลอยข้างบน นะครับ ก็เอาโอยังไม่มายังไม่โผล่เลย รอแป๊บ
ตอนนี้เราโชคดีมากเลยนะครับ เรามาถ่ายทำวันนี้ เราก็เจอชุดเมฆที่ลอยต่ำมาก สวยมากครับ ชุดเมฆที่เรามองเห็นตอนนี้อยู่ระหว่างฝั่งของกัมพูชา ของเราอยู่ระหว่างฝั่งไทยที่หน้าผา แต่เราสามารถที่จะไขว่คว้าเมฆอยู่กับมือเราได้เลยตอนนี้ครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปดูถ้ำด้านล่างว่าเขามี
อ่ะ
รูป เก่าแก่ที่แกะสลักไว้อยู่ด้านล่าง
ไป
เป็นถ้ำ เชิญครับ มา สลับธรรมชาติ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราได้ลงมาเที่ยวในจุดนี้ ผมก็เพิ่งผมเห็นแต่ในรายการ แต่วันนี้ ผมได้ออกมาผสม สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของผมแล้ว ดีมากครับ
ตัวตนจริงเลยนะ
นี่ก็จะเป็น หน้าผาที่เขาใช้ไม้ค้ำ ที่จะมองเห็นอยู่ว่าเป็นมีไม้ค้ำเล็กๆอยู่กับหิน เขาเรียกว่าไม้ที่ค้ำอยู่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าค้ำชูชะตาหรือชีวิตเราให้ดีขึ้น ครับ ต่อเลย
ลงกันต่อครับ
วันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งคุณยังดูแค่ YouTube อยู่ คุณจะไม่ได้สัมผัสของจริงเหมือนอย่างพวกผมหรอกครับ <laughs> ผมได้มาแล้ว <laughs> อ้าวบล็อก ของพี่ผมดี สุดแล้ว
ตอนนี้ครับวันที่ภาพกระสานนูนต่ำอายุ1500ปี แต่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ๋อคือไม่ให้เข้านะครับ ไม่ให้เข้าจะมี รั้วกั้นไม่ให้เข้าครับ แต่ จะเห็นได้ว่านะครับผมเอากล้องส่องเข้าไปนะครับ จะมีรูปภาพแกะสลักนูนต่ำอยู่ นะครับ อยู่ที่หน้าผาเลย เป็นแกะสลักที่ของหน้าผาเลยจริงๆนะครับ อันนี้ นะครับ อายุ1,105 ปี 1,500 ปีนะครับ
เดี๋ยว ขอถ่ายรูปอวดเพื่อนก่อนนะครับ
ก็คือเขาห้ามเข้าไปนะครับ ห้ามมีสิทธิ์เข้าไปนะครับ ฝั่งขวานี่เมฆหมอกเยอะนะครับหมอกกำลังมาครับผม ขาวเลยเพราะว่านั่นเป็นฝนตกมากกว่าครับ
ไม่ใช่ฝน มันเป็นหมอกเลย
ครับ เดี๋ยว เราขึ้นไปข้างบนครับ เราเห็นแล้วนะครับ ความงาม ถ้าเรามองเราก็คือเห็น ครับ เราก็ คืออยู่ด้านล่างของหน้าผานะครับที่เรายืนอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ ผม ครับออกมาด้านข้าง นะครับ
วันนี้ครับ นี่ เราจะมาไขว่คว้า ท้องฟ้า อยู่ข้างหน้าเรานี่เองครับ
ตอนลงไวตอน ขึ้นนี่รู้สึกว่า ช้าหน่อย
ซึ่งในจุดนี้ครับจุดที่เขาเอาไม้ค้ำอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าในตอนวัน ในช่วงที่เราแบบรู้สึกว่า งานไม่ราบรื่นชีวิตเราไปไม่ดี แนะนำเลยครับไม้ค้ำ จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น บอกจริงๆนี่ ภูเขา
พอถึงตรงนี้ก็เริ่มชัน
นี่
ครับเดี๋ยวผมขอปิดคลิปก่อน เหนื่อย <laughs> ครับผม
นี่จริงๆ
แล้วเจอกันครับกับควันหลงออนทัวร์ครับแล้วเจอกันไปครับ